สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูอายในวิชาคณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ของเราวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วนและจำนวนคละ ซึ่งโจทย์ปัญหาเศษส่วนและจำนวนคละของเรานะคะ สามารถทำแบบไหนทำได้ยังไงเราไปเรียนกันเลยนะคะ เมื่อมันเป็นโจทย์ปัญหาเศษส่วนนะคะ เรามีวิธีทำหลักๆอยู่ 3 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นักเรียนจะต้องพิจารณาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และสิ่งที่โจทย์ถาม เมื่อเราพิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้ว และอะไรคือสิ่งที่โจทย์ถามแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้นักเรียนเนี่ยวิเคราะห์โจทย์และเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์วิเคราะห์โจทย์ในที่นี้นะคะ ก็คือวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ โจทย์ข้อนี้ต้องการให้เราบวกกัน ลบกัน คูณกัน หรือหารกันนั่นเองนะคะ เมื่อเราวิเคราะห์ได้แล้วว่าโจทย์มันต้องการให้เราทำอะไรนะ เราก็มาเขียนให้อยู่ในรูปประโยคสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่า ประโยคสัญลักษณ์เราต้องนำมาทำอะไรกันบวกลบคูณหาร เราก็มาแสดงวิธีทำเลยค่ะและก็หาคำตอบ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ โจทย์ปัญหา มันก็มีวิธีทำหลักๆอยู่ 3 ขั้นตอนแค่นั้นเองค่ะนักเรียน ดังนั้นเราไปดูตัวอย่างกันเลยเนาะ ตัวอย่างแรกของครูอายนะคะ แมรี่มีแป้งทำขนม 4 เศษ2ส่วน 5 กิโลกรัม แบ่งใส่ถุง ถุงละเศษ2ส่วน 10 กิโลกรัม แมรี่แบ่งแป้งทำขนมได้กี่ถุง นี่คือตัวอย่างแรกนะคะ ดังนั้นขั้นตอนแรกนักเรียนจะต้องดูก่อนว่าพิจารณาซิว่าอะไรคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ อะไรคือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ข้อนี้ก็จะมีแมรี่มีแป้งทำขนม 4 เศษ2ส่วน 5 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ นักเรียน 4 ของไอมันขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะคะ ดังนั้น การเขียนที่ถูกต้องมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหม อันนี้มันน่าจะเลื่อนนะคะ และสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันดับที่2นะคะ ก็คือแบ่งใส่ถุงถุงละเศษ2ส่วน 10 กิโลกรัม เมื่อเรารู้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้วนะคะ สิ่งที่โจทย์ถาม ก็คือแมรี่แบ่งแป้งทำขนมได้กี่ถุงนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามส่วนมากมักจะอยู่ท้ายโจทย์ปัญหาใช่ไหมคะ ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วค่ะว่าแมรี่แบ่งแป้งทำขนมได้กี่ถุงนี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม เราก็เลยมาลอง วางแผนแก้โจทย์ปัญหาหรือมาทำวิธีคิดของเรานั่นเอง ซึ่ง ครูอายมีวิธีคิดโดยใช้ bar model bar model ในที่นี้นักเรียนเห็นตัว ปีกกาใหญ่ไหมคะ ปีกกาใหญ่ในที่นี้นะคะ ก็คือครูอายเนี่ยวาดแท่ง bar model มา1แท่งเป็นแท่งใหญ่ๆเลยนะคะ แล้ว ก็บอกว่าแท่งเนี้ยบาร์เนี้ยค่ะทั้งแท่งเนี่ยค่ะเป็นแป้งทำขนมนะคะที่แมรี่มีก็คือ4เศษ2ส่วน5ก็คือทั้งหมดเลย ทีนี้ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันดับแรกครูอายว่าและต่อไปเป็นการที่ แบ่งใส่ถุงถุงละเศษ2ส่วน10กิโลกรัมนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันดับที่2ใช่ไหมคะครูอายก็เลยทำเลยว่านี่คือส่วนหนึ่งนี่คือ2ส่วนดังนั้นส่วนที่ครูอายแรงเงา คือ เศษ2ส่วน10กิโลกรัมซึ่งเศษ2ส่วน10กิโลกรัมคือการแบ่งแป้งใส่ถุงนั่นเองซึ่งเขาแบ่งอย่างละเท่าๆกันคือถุงละเศษ2ส่วน10ครูอายทำมา2ถุง ครูอายทำมา2ถุงดังนั้นเอ๊ะมันยังไม่ครบทั้งแท่งเลยค่ะนักเรียนมันยังไม่ครบทั้งแท่งมันยังเหลือบริเวณนี้ใช่ไหมคะดังนั้นเอ๊ะการที่เราแบ่ง ให้ มีค่าเท่าๆกันหรือแบ่งให้เท่าๆกันหรือลดอย่างเท่าๆกันมันเป็นวิธีอะไรนะนักเรียนลองตอบสิคะ มันคือวิธีหารนั่นเองนะคะคือการแบ่งอย่างเท่าๆกันมันคือวิธีหารนั่นเองดังนั้นเรารู้แล้วว่าโจทย์ข้อนี้เขาต้องการให้เราหาร ดังนั้นเราก็เลยมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เลยค่ะประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะได้เป็น4เศษ2ส่วน5หารเศษ2ส่วน10เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะดังนั้นเมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วค่ะนักเรียนเราก็มาแสดงวิธีทำเลยนะคะโดย วิธีทำของเรานะคะ บรรทัดแรกเราก็เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะก็คือแมรี่มีแป้งทำขนม4เศษ2ส่วน5กิโลกรัมต่อไปบรรทัดที่2ค่ะก็คือแบ่งใส่ถุงถุงละเศษ2ส่วน10กิโลกรัมก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นี่เองนะคะบรรทัดที่1และบรรทัดที่2ต่อไปบรรทัดที่3ค่ะนักเรียนก็นำสิ่งที่โจทย์ต้องการหามาเขียนได้เลยนะคะก็คือแมรี่แบ่งแป้งทำขนมได้โดยให้นักเรียนเขียนแบบนี้เลยค่ะก็คือการที่เรานำประโยคสัญลักษณ์หรือการที่เราจะหาคำตอบแล้วนะคะก็คือการที่นำ4เศษ2ส่วน5หาร2เศษ2ส่วน10นั่นเองซึ่งในการหารเศษส่วนยังจำกันได้ไหมคะเมื่อเราเจอจำนวนคละ เมื่อเราเจอจำนวนคละเราจะเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อนซึ่งครูอายเปลี่ยนแล้วค่ะได้เป็นเศษ22ส่วน5หารเศษ2ส่วน10ซึ่งนักเรียนขาเมื่อวานเราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคลิปเมื่อกี้นะคะเราเรียนว่าถ้าเมื่อเป็นเครื่องหมายหารเราจะทำยังไงนะ เราก็จะเปลี่ยนเครื่องหมายหารของเราให้เป็นเครื่องหมายคูณ แล้วเราก็จะทำเศษ2ส่วน10ของเราให้เป็นส่วนกลับ ให้เป็นส่วนกลับนั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนกลับในที่นี้ก็คือการกลับเศษเป็นส่วนนะคะครูไอก็เลยกลับเศษเป็นส่วนได้เป็นเศษ10ส่วน2เห็นไหมคะ เมื่อเราเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายคูณแล้ว และทำเป็นส่วนกลับเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสามารถคูณกันปกติเลยนะคะ ใครที่อาจจะแย้งครูไอมาว่าเฮ้ยครูไอมันสามารถตัดทอนได้นะเอ๊ะลองสังเกตดูซิตัดทอนได้ไหม ถ้าใครยังไม่ตัดทอนนะ ขั้นตอนนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราคูณกันไปเลย แล้วค่อยมาตัดทอนทีหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นครูไอขอตัดทอนตั้งแต่ ขั้นตอนนี้เลยเนาะ ดังนั้นเห็นได้ง่ายเลยนะคะ 5 สามารถตัดทอนกับ 10 ได้นั่นเองนะคะ 5 1 5 5 2 10 2ของเราก็สามารถตัดทอน 22 ของเราได้นั่นเองนะคะ ก็คือ 2 1 2 2 อะไรได้ 22 นะ ก็คือ 2 11 เป็น 22 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะเหลือเป็น 11 คูณอยู่กับ 2 ส่วน 1 นั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 22 นั่นเองนะคะ ใส่หน่วยคือ 22 ถุง ดังนั้นเราสามารถตอบได้เลยค่ะตอบตอบได้เลยนะคะว่าแมรี่แบ่งแป้งทำขนมได้ 22 ถุงนั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างถัดไปของเรานะคะ แก้วมังกรหนักเศษ2ส่วน5กิโลกรัม น้อยหนาหนักเศษ3ส่วน15กิโลกรัม แก้วมังกรหนักกี่กิโลกรัม ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ของเรา ขั้นตอนแรกเรามาพิจารณาก่อนว่า อะไรคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ อะไรคือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ของเรามี2อย่างค่ะ อย่างแรกของเราเลยคือแก้วมังกรหนักเศษ2ส่วน5กิโลกรัม อันดับที่2นะคะก็คือน้อยหนาหนักเศษ3ส่วน15กิโลกรัมนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีแค่2อย่างเนาะจากโจทย์ ดังนั้นเมื่อเรารู้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามของเรานะคะ ก็คืออยู่ท้ายประโยคหรือท้ายโจทย์เลยนะคะ ก็คือแก้วมังกรหนักกว่ากี่กิโลกรัมนั่นเองนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์กำหนดอะไรให้ โจทย์ถามอะไร เรามาดูวิธีคิดกันก่อน ก่อนที่เราจะ ไปเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ ก็คือวิเคราะห์ซิว่าโจทย์ข้อนี้ ของเรานะคะ ต้องการให้เป็นบวกเป็นลบเป็นคูณหรือเป็นหารนั่นเองนักเรียนลองสังเกตสิก่อนที่ครูอายจะมาบอกวิธีคิด ลองตอบสิคะว่าเป็นบวกลบคูณหรือหารนั่นเองนะคะ ดังนั้นมาค่ะ มาดูเลยครูอายใช้วิธีเดิมเลยค่ะ ก็คือใช้ bar model เนาะ bar model ในที่นี้นะคะ ข้อนี้จะวาดเป็น2บาร์เพราะว่ามันคนละชนิดกันใช่ไหม มันคนละอย่างกันนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวแรกนะคะ สีม่วง สีม่วงอ่อนของเรานะคะครูอายวาดเป็นแก้วมังกรหนักเศษ2ส่วน5กิโลกรัม ดังนั้นตัวที่2นะคะ ก็จะเป็น น้อยหน่าหนักเศษ3ส่วน15กิโลกรัม ซึ่งน้อยหน่าเราต้องวาดให้มี ขนาดเล็กกว่า เพราะว่า มันน้อยกว่านั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้เขาบอกว่า แก้วมังกรหนักกว่ากี่กิโลกรัม เอ๊ะ แก้วมังกรหนักกว่ากี่กิโลกรัม แสดงว่าเราต้องการทราบบริเวณที่มันไม่เท่ากันใช่ไหม บริเวณที่เหลือบริเวณนี้ บริเวณนี้ บริเวณนี้นะคะ เขาต้องการทราบว่าแก้วมังกรเนี่ยหนักกว่า น้อยหน่ากี่กิโลกรัมนั่นเองนะคะ โดยเป็น question mark เนาะ ดังนั้นนักเรียนขา นักเรียนดูจากตรงนี้ นักเรียนจะมองออกหรือยังว่าเราจะใช้วิธีไหน มันก็คือใช้วิธีลบนั่นเอง ดังนั้น อยากรู้ว่าตรงนี้เหลือเท่าไหร่ เราก็นำ2จำนวนมาลบกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นเรารู้ละว่ามันคือวิธีลบ เรามาเขียนอยู่ในรูปประโยคสัญลักษณ์เลยค่ะ ครูอายก็เขียนให้อยู่ในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คือเศษ2ส่วน5ลบเศษ3ส่วน15นั่นเองนะคะ เมื่อเราเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนเราก็สามารถที่จะ แสดงวิธีทำได้แล้ว วิธีทำของเรานะคะ อันดับแรกนักเรียนก็จะเขียนบรรทัด แรกโดยที่นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ อันดับแรกเลยก็คือแก้วมังกรหนักเศษ2ส่วน5กิโลกรัมค่ะ บรรทัดที่2ของเรานะคะ ก็เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันดับที่2นะคะ ก็คือ เศษ3ส่วน15กิโลกรัมนั่นเองนะคะ น้อยหน่าหนักเศษ3ส่วน15กิโลกรัม ดังนั้นบรรทัดที่3เราก็นำสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียนเลยค่ะ ก็คือแก้วมังกรหนักกว่า จุดๆๆกิโลกรัม ดังนั้นเราก็เลยนำประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้ของเราค่ะ มาเขียนเลยเนาะ ก็จะได้แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นใช่ไหมว่า เอ๊ะทำไมครูอายมีวงเล็บ วงเล็บของครูอายนะคะ ก็มาจากการที่ครูอายทำส่วนให้เท่ากัน เพราะยังจำได้ใช่ไหมว่าเศษส่วนถ้าส่วนไม่เท่ากัน เราไม่สามารถลบกันได้ ดังนั้นเห็นไหม ตัวแรกของเราคือเศษ2ส่วน5ไม่สามารถลบกับเศษ3ส่วน15ได้ ครูอายก็เลยทำเศษ2ส่วน5ของครูอายให้มีเศษส่วนเท่ากันนะคะ ตามขั้นตอนเลยโดยที่ครูอายนำ3มาคูณทั้งเศษและส่วน เพราะว่า5คูณ3จะได้เท่ากับ15เราจะทำส่วนให้เท่ากับ15เนาะข้อนี้ ดังนั้นนำ3มาคูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็น เศษ6ส่วน15ลบเศษ3ส่วน15ค่ะนักเรียนเมื่อส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ส่วนเท่ากันแล้วเราก็สามารถลบกันปกติเลยนะคะ ก็คือ6ลบ3ลบปกติก็คือนำแค่เศษลบกัน6ลบ3ของเรานะคะ ก็จะได้เท่ากับ3นั่นเอง ซึ่งส่วนของเราคงเดิมก็คือ15ดังนั้นก็จะได้เป็นเศษ3ส่วน15กิโลกรัมนั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถตอบได้เลยเนาะว่าแก้วมังกรหนักกว่าเศษ3ส่วน15กิโลกรัมนั่นเองนะคะ เห็นไหมโจทย์ปัญหาของเราไม่ยากเลยค่ะนักเรียนวันนี้ตัวอย่างของครูอายมีแค่นี้มีแค่2ข้อเนาะอยากให้นักเรียนทำเป็นนะคะ แล้วก็อยากให้เข้าใจดังนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปก่อน อันดับแรกโจทย์ปัญหา ลองพูดตามครูอายหรือลองตอบครูอายนะคะ โจทย์ปัญหามันมีวิธีทำหรือขั้นตอนหลักๆอยู่3ขั้นตอนใช่ไหมคะ3ขั้นตอน ขั้นตอนแรกของเรานะคะ ขั้นตอนที่1เลยนะคะก็คือ พิจารณาโจทย์หรือหาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นั่นเอง พิจารณา โจทย์ หรือหาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองใช่ไหมคะกำหนดให้ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถาม นั่นเองใช่ไหม ต่อไปขั้นตอนที่2ค่ะนักเรียนลองตอบซิคืออะไร ก็คือการที่เราวิเคราะห์โจทย์ วิเคราะห์โจทย์ว่า เอ๊ะ โจทย์ข้อนี้นะคะ เราจะทำวิธีไหน ว่าจะเป็นบวก เป็นลบ เป็นคูณ เป็นหารนั่นเองใช่ไหม เมื่อเราวิเคราะห์โจทย์เสร็จแล้วเราก็ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยค สัญลักษณ์ ขั้นตอนที่3ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือแสดงวิธีทำ พร้อมหาคำตอบ เห็นไหม ไม่ยากเลยนะคะ โจทย์ปัญหาเราสามารถทำ3ขั้นตอนหลักๆ เราก็จะรู้แล้วว่าคำตอบข้อนั้นคืออะไรนั่นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้ครูอายก็จะขอจบเรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วนและจำนวนคละเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ